สวัสดีค่ะ สวัสดีมั่งสิคะ สวัสดีค่ะ พูดสวัสดีไม่เป็นนะ พบกับร้านโหน่งดีเซลเสนาอยุธยานะคะ และช่องของเรานะคะอยู่ใน YouTube คือแรงดีดีไม่มีทรยศ
บอกช่างนง ไม่เคย
ตอนนี้เราก็จะมี เพิ่มช่องอยู่ใน YouTube ด้วยนะคะ ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยเหมือนกันนะคะ เรามีทุกๆช่องทางในการติดต่อเกี่ยวกับทางร้านแล้วก็เห็นผลงาน
ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะแล้วตอนเนี้ยดีขึ้นเยอะแต่ว่า ลิ้นยังไม่รู้รสกับจมูกไม่ได้กินอย่างเดียวนะ <laughs> เริ่มกินข้าวได้แล้ว
โอเคนะคะ วันนี้เราจะมา present ให้ดูนะคะสำหรับรถ2คันเนาะไปดูรถตู้ก่อนดีกว่านะ เป็นรถตู้ของ อ่างทองเภสัชนะคะ ของพี่ฮีโร่ต้องบอกแบบนี้เลยพี่ฮีโร่ อ่างทองเภสัช
PQK
ใช่ใช่พี่เขา
อ่ะ อ่างทองไปตัด ป๋าเด้
ฝา
ป๋า
เจ็ด
อายุ75เขาหล่อมากเลยเนี้ยบมาก
ใช่ใช่ต้องบอกแบบนี้เลยนะก็ขอขอบคุณนะคะ
หมาเมื่อวานเขาหล่อมากเลย
ที่ไว้วางใจนะคะ ร้านโหน่งดีเซล
คือจะ ต้องเอ่ยไว้ก่อนนะว่าช่างโหน่งเนี่ย ไม่ <coughs> ได้รับวางเครื่องใน body รถตู้นะครับพวกไอเนี่ยไอเอสพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ทีเนี้ย ป๋าเนี่ย คันนี้เขาอยากทำรถนี้มันจอดทิ้งไว้นานมากนะครับเขาอยากทำเพื่อที่จะเอาไปช่วยคน
อืม
ตายที่ไม่มีญาติ
อืม
เนี่ยวังเวงมากเลยเสียงประตู
<laughs>
เนี่ยก็คือ เขาจะทำคันนี้นะครับเพื่อที่จะไว้เข็นศพที่ไม่มีญาติกลับภูมิลำเนากลับบ้านนะครับหรือทำเป็นรถกู้ภัย
อืม
รถร่วมอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ให้ช่างนงจัดการเลยอยากทำอะไรคือทำไปทำสิ่งทำสีคันนี้เดี๋ยวเราก็ได้ร่วมช่วยกันร่วมอนุโมทนาสาธุ
ไปพร้อมๆกัน
ทำไปพร้อมกันทำบุญเพราะว่าป๋าเขาจิตใจดีมากแล้วบอกว่า ป๋าก็
พี่ปาฮีโร่
ป๋าฮีโร่
แค่ชื่อก็สุดยอดละ
บอกป๋า ซื้อรถใหม่เลยดีฝ่าไหมเขาบอกไม่เขาอยากทำคนนี้เขาจอดมานานแล้ว ให้ดูสภาพก่อนอันนี้เครื่องที่เขาเข็นใส่ท้ายรถมาคือรถคันนี้จอดไว้หลายปีนะมากุญแจไม่มีนะเนี่ยต้องสะเดาะกรอนเดี๋ยวขอฟังเสียงอีกที นี่นะ
<laughs> ถ้าตอนกลางคืนใช่เลย
นี่นะตอนลงไปเยี่ยวคือดูวิ่งเลยเนี่ยเราไม่เล่นนะ อ่ะ มาดูคือเนี่ยมันก็คือมันเป็นอย่างเงี้ยสภาพนะให้เพื่อนๆนะเซฟภาพนี้ไว้เลย เดี๋ยวเราทำให้ใหม่หมดเลยนะ ทำสีทำอะไรใหม่หมดเลย
ลูกค้าหาเครื่องมาให้เรา
ใช่อันนี้วางเป็น เครื่องคอมพิวเตอร์เกียวโต เป็นเครื่อง
อืม
<laughs> นี่เลย
นี่นะให้ดูสภาพก่อนเลย
แล้วก็นี่เลย <laughs> อันนี้พวงมาลัยอันนี้คืออะไรไม่รู้ก็เนี่ย รถสไลด์มาลงไม่มีกุญแจให้นะกุญแจ ไม่มี
เพิ่งส่งมาเพิ่งส่งไปรษณีย์มาฝา
ตรง
อ่ะแล้วเราก็ไปดูสำหรับ Isuzu Dragon ที่สไลด์มาเมื่อเช้า
อย่าลกกันเนี่ยเดี๋ยวต้องตัดเลยหน่อย
จากรังสิต
<laughs> งูเห่าแดกแล้วนะ
ตรงนี้นะเราก็จอดอยู่ในรั้วรอบขอบชิดนะคะของที่ร้านเลยทีเดียวนะคะก็เดี๋ยว เก็บความเรียบร้อยนะคะหลายๆคันนะคะเตรียมส่งกลับก่อนปีใหม่ให้กับลูกค้านะคะแต่ถ้าใครมาหลังจากนี้ต้องขออภัยจริงๆว่าไม่ทันนะคะ เดี๋ยวให้ดูสำหรับ Isuzu ดักมังกรต้องบอกแบบนี้เพราะว่ารหัสเครื่องยนต์เป็น 4JA นะ อันนี้ช่างโหน่งมาแล้วก็น่าจะอธิบายให้ฟังได้นะคะว่าทำไมรถคันนี้อะไหล่เครื่องถึงพังทั้งที่นี่เลยเห็นชัดๆเลยว่าเพิ่งทำมาแน่นอน เนาะเพราะว่าทำตีปอกมาหมดแล้วทุกอย่าง
มันคือไดเรกอะ เราบอกหลายรอบมากแล้วในการทำเครื่องเนี่ย บางคนนะบางช่างบางคนก็เปลี่ยนอะไรคือเป็นอะไรถึงอะไรแท้คันนี้ก็เห็นด้วยตาเปล่าก็ได้ใส่ลูกแท้แหวนแท้มานี่แหละแต่ว่าสิ่งที่เขาไม่ค่อยได้เปลี่ยนกันเนี่ยก็คือเรื่องออยล์น้ำมันเครื่อง ออยล์น้ำมันเครื่องตัวนี้สำคัญมากของ Isuzu Direct เนี่ย ซึ่งมันตันไม่ได้มันชอบมีขี้ดินเนี่ยตันอยู่นี้ เวลาทำเครื่องยังไงก็ต้องขอร้องให้เปลี่ยนทุกคันนะไม่งั้นชาร์ปละลายหมด
2,000 กว่าบาทอันหนึ่งของแท้
คันนี้ก็คือดูส่งแล้วน่าจะไปต่อไม่คุ้มเงิน นะอันนี้เดี๋ยวช่างโหน่งก็ต้องปรึกษาเจ้าของรถอาจจะวางเป็น common rail ไปเลยหรือยังไงเขาว่ากันอีกทีหนึ่งคันนี้นะ คือไดเรกไม่ใช่ว่าเรา
ไม่อยากทำให้
ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำให้แต่ทำแล้วมันก็จะใช้เงินที่แพงมากแล้วก็ โจทย์การใช้รถมันได้น้อยในเรื่องความเร็วหลังถนนในเรื่องความอึดอะไรอย่างนี้มันก็คือยากไหนๆถ้าทำก็คือ ตัดใจเลยเพราะทางของช่างโหน่งคือ common rail อยู่แล้ว
เนาะก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวรอเจ้าของรถเขาเข้ามาคุยรายละเอียดกันตรงนี้นิดนึงนะว่ายังไงแต่รถคันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเกียร์คอมแล้วคลัตช์เคิร์ดเป็นตัว10 นิ้วเหมือน common rail ทั่วไปแล้วนะคะตรงนี้นะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงทางด้านหน้าให้ดูอีกทีนึงนะคะสำหรับ มังกรทองนะคะหรือว่าจะมาเปลี่ยนกันอีกครั้งนึงเป็นมังกรทอร์นาโดนะเกียร์คอมแล้วเนาะช่าง เป็นเกียร์ลูกใหญ่แล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวลองดูต้องปรึกษาเจ้าของรถดู
ว่าไหวไหมเนาะ
จาก ประสบการณ์ที่ช่างโหน่งเจอรถมาหลายร้อยคันหลายพันคัน
วางคอมเหอะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะโหน่งดีเซลแรงดีไม่มีทรยศค่ะ